เขาปฏิญาต้งกรักราแทบบาดลูกพอ่อลูกนี้จะสานต่องานลูกพ่อให้เกลี่ยนใรเทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงมากกว่าหนึ่ง เทียนมากมีทบทวีแสงแห่งปัญญาสอนศิษท,ทั้งองตามคันลองแห่งพระพุทธโด้วยจิตที่เมตตาการุณาต่อสิษย์ทุกคนเทียนไขเล่น we yeah. สมาธิไม่ย่อท้อขอปฏิญาต้องกรับราแทบาทลูกพ่อลูกมิจะสานต่อการลูงพ่อให้เกลียนไกรสมาธิเมื่อได้รับการฝึกวนแล้วนั้น จะสร้างพลังจิตนี้ให้สูงขึ้นขึ้นผู้ที่ไม่ได้ทำสมาธินั้นก็ไม่มีการสร้างพลังมีแต่ใช้ความนึกความคิดร้อมไปด้วยอาสะวะอิเลนมีอวิชชาตันหาอุปาทานเป็นตน้นได้เข้ามาอยู่ในจิตนั้นแล้วก็ทำให้จิตนั้นต้องคิดไป โดยการที่ไม่ได้รับการควบคุมที่ถูกต้องก็เป็นโอการของพวกกิเลสทำให้ต้องรปะสบกับบาปหรือระสบกับสิ่งที่ไม่ดี ¡Gracias!